สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาออกนอกสถานที่นิดนึงนะครับเพราะ ผมจะมาเซตระบบให้ ร้านเนื้อตุ๋น ท่าน้ำเจดีนะครับเพื่อนๆท่าน้ำเจดีเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรง ตรงสามแยกตรงสามแยกพระสมุทรเจดีย์สามแยกป้อมพระจุลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบางคนสนใจนะครับเพื่อนๆสนใจที่อยากจะเรียน อยากจะเรียนสูตรก๋วยเตี๋ยวกับผมนะครับผมอยากให้มีสถานที่ก่อนแล้วกันอย่างค่อยมา มาเรียนนะครับถ้ายังไม่มีสถานที่ลองฝึกทำดูแล้วครับผมมี วิธีการทำในคลิปอยู่นะครับในคลิปของเอ่อ YouTube แตกซิกนะครับหรือว่าเพจเต๋าแตกซิกนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูครับ อ่าเพื่อนๆหลายคนสนใจที่อยากจะทำนะครับก็ลองลองเข้าไปดูนะครับ ไอ้เรื่องที่ว่าอยากจะใช้ชื่อแตกซิกหรือว่าใช้ชื่ออะไรก็ช่างนะครับคำว่าแตกซิกเนี่ยคนที่ใช้แตกซิกก็คือนามสกุลที่ผมตั้งมานะครับเต๋าแตกซิกนะฮะตอนนี้ก็คือก็มาเรียนกับผมนี่แหละครับ แล้วก็แตกลายกันออกไปนะครับรสชาติบางคนก็ไปดัดแปลงบางนู่นนี่นั่นผมไม่อยากให้ใช้คำว่าแตกซิกก็ใช้ชื่อของตัวเองดีกว่ามันภาคภูมิใจกว่าให้เอาความอร่อยออกไปขายดีกว่าเพื่อนๆร้านนี้ก็เหมือนกันที่ผมจะไปเซตระบบให้ก็เนื้อตุ๋นท่าน้ำเจดีนะครับครับคอยดูแล้วกันว่าความอร่อย ของรสชาติ ครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆอยู่แถวนี้ลองอย่าลืมแวะเข้าไปชิมนะครับถ้ามีสถานที่สนใจอยากจะ ทำก็ลองทักเข้ามาดูเดี๋ยวผมจะไปเซตระบบให้ร้านเนื้อตุ๋นท่าน้ำเจดีก่อน โอเคตามผมมาครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆตรงนี้คือสามแยกนะครับสามแยกเจดีนะครับในตรงนี้นะครับดูนะเพื่อนๆเทศบาลตำบลพระสมุทรเจดี ครับตรงนี้ร้านเนื้อตุ๋นท่าน้ำเจดีจะเปิดตรงนี้ครับติดกับป้อมตำรวจเพื่อนๆเห็นป้อมตำรวจไหม อันนี้คือป้อมตำรวจนะครับอันนี้คือป้อมตำรวจติดกับป้อมตำรวจหันมาฝั่งนี้เลยหันมาฝั่งนี้ครับจะเห็นเลยเจดีธนารักษ์นั่นคือร้านเอ่อร้านยี่สิบบาทนะครับร้านยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบแล้วร้านเนื้อตุ๋นก็จะอยู่ด้านข้างนะครับหันเข้าไปในร้านนั้นเนื้อตุ๋นจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเพื่อนๆนะเนื้อตุ๋นจะอยู่ฝั่งขวามือเอาโอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในร้านเนื้อตุ๋นแล้วฝั่งตรงข้างหน้าเราครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับเพื่อนๆเอาดูตลาดโครงสร้างตลาดกำลังจะเปิดใหม่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆโครงสร้างกำลังจะจะเปิดใหม่ แล้วทีนี้เพื่อนๆดูฝั่งนี้นะครับก็คือว่าเรามาจากสามแยกพระประแดงตัวนี้มาจากสามแยกพระประแดงก็จะมาเจอสามแยกพระสมุทรเจดีย์ตรงเนี้ยถ้าตรงไปข้างหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำเจดีย์ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางป้อมพระจุลนะครับร้านอยู่ตรงป้อมตำรวจพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะที่สนใจ อยากจะลองมาชิมผมฝากด้วยนะครับให้เพื่อนๆลองมาชิมดูรสชาติของ ร้านเนื้อตุ๋นท่าน้ำเจดีจะเป็นยังไงจะเปิดวันที่สามเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆเอาโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในร้านดูผมจะไปเซตระบบให้เขาครับ ตามผมมาครับ เนื้อที่เราเตรียมไว้เนาะ
ครับ
เอ๊ะมันมีข้อดีอย่างนี้แหละที่ผมบอกว่า
อืม
เนื้อตุ๋นเอาสามเดือนก็ไม่เสีย
อืม
แต่ถ้าเราเก็บไม่ดี ถ้าเราขายไม่ดีระบายไม่ไม่ไวอ่ะผมแนะนำอย่าเพิ่งเอาออกมาอย่างนี้ มีสิทธิ์ที่มีสิทธิ์ที่จะเปรี้ยว
ครับ อ๋อ
มีสิทธิ์ที่จะเปรี้ยวทั้งหมดเลยนะ
อ๋อเอาเข้ามาชุดใดชุดหนึ่งที่จะกินก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้ขายอย่าเพิ่งออกมาเยอะ
อืมครับครับ
ถ้าเราเอามาผึ่งลมอย่างนี้นะโอกาสที่จะเสียเนี่ย
ครับ
ไปหมดเลยนะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้หลายพันนะ
โอ้ครับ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 เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจอ๋อ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าจะกินค่อยออกมาเพราะน้ำเรามันร้อนพี่เด็กแค่แช่น้ำร้อนแป๊บเดียวเทกลับไปกลับมามันผมทำที่ร้านนะแป๊บเดียวก็ขายได้แล้วอย่างนี้นะพอพอมัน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 มีความเย็นและเหยออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าพี่ทิ้งไว้นานๆมันอบมันอ้าวมันร้อน
อืม ครับ อ่าอ่าครับ ขายได้แล้ว ครับ อืม โอเค โอเค
ถ้าเปรี้ยวนะเปรี้ยวยกแผงเลยนะ
หมดที่เหลือก็จะเก็บครับผม
โอเคนะ ใครที่จะมากินเนื้อตุ๋นท่าน้ำนะครับท่าน้ำเจดีเนี่ย
อ่า
มีทุกอย่างเหมือนร้านเต๋าแตกซิกแหละเอาง่ายมีลิ้นมีเอ็นมาใกล้ๆเนี่ย
อืม ครับ
มีลิ้นมีเอ็นอ่ามีน่องลายมีไส้ครับ มีทุกอย่างนะของของที่ร้านแตกซิกมียังไงที่นี่ก็จะมีเหมือนกันครับสูตรเดียวกัน
ครับ
ชื่อเนี่ยไม่สำคัญ
ครับ
สำคัญรสชาติ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ อยู่ที่ความพึงพอใจเรานะ
ครับ ครับ
ผมว่านะเอาเอารสชาติไปขาย
ครับ ครับ
ใช้แตกซิกเจ๊งก็มี
อืมเอ้า
เอาเข้าไปดัดแปลงนู่น <laughs> ก็มีนะ
เอ่อเอาไปลดปริมาณ
<laughs> เออก็ก็ไม่รู้
เอ่อความอร่อยลง
ใช่ผมก็ไม่รู้เขานะแต่คนไม่ได้ใช้แตกซิกนะ
อืม อืม
กับขายแล้วมีสาขาสองสาขาสามสาขาสี่ก็มี
อ่า โอเค
เออผมว่าภาคภูมิใจมากกว่านะ
ครับ ครับ
ผมที่ผมสอนก็คือผมอยากให้เอาความอร่อยออกไปขาย
ครับ โอ้ขอบคุณอาจารย์เต๋ามาก
เออ
ครับ โอเคก็สวยนะพี่นะทำสวยนะ
นะ สวยสวยสวยทำทำได้ดีทำได้ดีครับ
ทำสีสวยเออครับผม
เนี่ยเนื้อตุ๋นแล้วตุ๋นเสร็จปุ๊บเครื่องเทศมันซึมเข้าไปเข้ามาดูใกล้ๆนี่ให้เพื่อนๆดูแน่ๆนะมาดูเนี่ย
ครับครับครับ อ๋อ
เห็นไหม ครับ
เครื่องเทศมันเข้าแล้วมันครับ
พวกเครื่องเทศมันใช่มันเข้าไปในตัวเอ็นแก้วเนี่ยไม่ว่าจะเครื่องเทศไม่ว่าตัวซอสครับ
ครับ อืม
ตัวนี้มันอร่อยเวลากินแล้วมันจะกรุบๆเนี่ย
ครับ
สายเอ็นอย่าลืมนะสายเอ็น
อ่าดูดูถ่ายดูพนักงานหน่อยถ่ายดูพนักงานหน่อยนี่ครับเตรียมของกันอยู่
เออเนี่ยพนักงาน
เตรียมของกันอยู่
เออ
หลักๆก็คือความร้อนนะพี่นะ
นี่ <laughs> นี่แหละร้อนมาก
ความร้อนเออ
ร้อนมาก
ครับ
อืม
เราทำเป็นบานเกล็ดเปิดปิดแบบนี้ได้ไหม
ได้ยังไงก็ได้ พี่เดชจะทำยังไงก็ได้คืออย่าให้ลมมันออกมาหาเรา
อืม อืม
เพราะน้องที่อยู่หน้าเตาเขายืนไม่ได้
ครับ
ยืนไม่ได้หรอก
อืม
ตรงเนี้ยปิดเลย
ครับ
สองอันเพราะเรายืนตรงเนี้ยตรงนี้ให้มันออกไปไม่เป็นไรถ้าพี่เดชบอกว่าฝั่งนู้นอยากให้มันสวย
อ่า ครับทำเป็นบานเกล็ดปิดเพื่อความสวยงามนะพี่นะ
ก็เปิดเปิดรูใหญ่นะใช่ ใช่
เออเสร็จแล้วผมจะเอาท่อตัวนี้ลอดเข้าตรงนี้เก็บงานตรงนี้
เนี่ยเนี่ย ใช่สายแก๊สเนี่ยมันสามารถมานี่ได้ถ้าจะออกตรงนี้ก็ได้
อืมอืม
หรือพี่จะเอาต่อออกไปนู่นก็ได้เลย
ครับ
มันได้หมดตรงนี้จะได้ไม่เกะกะก็ได้
ครับ ครับโอเคครับผม
อืม ไปดูข้างหน้าดิดูป้ายเลย โอเคเราเราแนะนำเขาก่อนพี่เดชเนาะ
ใช่ครับ
ครับเพื่อนๆที่อยู่แถวท่าน้ำพระสมุทรเจดีย์ใช่ไหมพี่เดชนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่อยู่ตรงนี้ครับตรงสามแยกพอดีติดกับป้อมตำรวจข้างหลัง ตรงนี้จะเปิดเนื้อตุ๋นนะครับตรงนี้จะเปิดเนื้อตุ๋นนะครับเนื้อตุ๋นท่าน้ำเจดีย์
ใช่ครับ
ครับร้านต่อยเนื้อตุ๋น
ใช่ครับ ต่อยเนื้อตุ๋นครับ
อ่าเนี่ยครับนี่กำลังขึ้นป้ายอยู่ครับเนี่ย
อ่า วันที่สามตรงกับงานเจดีเลยเสียเต๋า
เนี่ย อ๋อวันที่สามเป็นงานเจดีย์เหรอ
ใช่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 
คนเยอะไหมพี่
ก็คนคนจะมาเยอะงานเจดีเนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะ
อืม อ๋อ
รถแทบจะวิ่งไม่ได้แล้วนะ
ก็เหรอโอ้
ครับครับคนเยอะจะดูว่า
ครับ เอาถ้า
ฮะ
ถ้าเขาได้โดนสักถ้วยหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
พี่เดชมั่นใจนะมั่นใจนะ
มั่นใจครับมั่นใจครับ
อ่าขอให้มึงมาโดนกูสักถ้วยหนึ่งเถอะนะใช่ไหม
เพราะว่า ได้อาจารย์ที่ดีนะอ่าได้น้ำซอสที่ดีนะ
<laughs> โอเคแน่นอนครับ
อ่าครับผม
อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับที่เป็น เอฟ ซี เต๋าแตกซิกนะครับที่อยู่แถวเส้นพระสมุทรเจดีย์ตรงไปฝั่งข้างหน้าผมก็คือท่าน้ำ
ครับ ครับ ท่าน้ำครับ
หน้าท่าน้ำครับข้างหลังก็เป็นสามแยกพระสมุทรเจดีย์
ครับ
คนที่เป็น เอฟ ซี ของเต๋าแตกซิกอย่าลืมแวะมากินผมจะยกความอร่อยมาตั้งไว้ตรงนี้แหละครับนะเพื่อนๆนะลองแวะมากินดูครับ
โอเคครับผม ได้ครับ
ครับโอเคพี่เดชเขาทุ่มทุนเขา
โอเคครับขอบคุณครับครับผม
ครับครับ รังสรรค์ทุ่มทุ่มทุน เอาความอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมดูครับรอแป๊บนึงจะเปิดวันที่
ได้ครับ วันที่สาม
สามครับวันที่สามเพื่อนๆอย่าลืมนะครับวันที่สาม
อ่าสามเอ็ดสองหกหก
พอไหมเนี่ยพี่เจไม่พอก็มาเติมอีกนะ
ไม่พอใช่ใช่มันต้องเติม
ไม่พอ
มันไม่มีใครเติมไม่มีเกณฑ์นะดิ
เออเน่าไว้ตู้เย็น ไหน
เล็กนะ